สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่าน วันนี้ก็มีเรื่องเล่าอีกหนึ่งเรื่องนะครับสำหรับ ก่อนที่เราจะเข้าชมและอธิบาย เกี่ยวกับ รูปหล่อโบราณ พิมพ์นิยมบางคลานนะครับ เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก หลวงพ่อได้รับนิมนต์ ไปปลุกเสก ที่วัด ห้วยเขน ก่อนที่จะเข้าปลุกเสกหลวงพ่อท่านได้นำรูปหล่อโบราณ ที่ติดย่ามของหลวงพ่อ ไป ก็คือพิมพ์นิยม ซึ่ง ไร้ความสวยงาม หย่อนความสวยงามนะครับ ถึงไม่ได้ไร้ความสวยงามแต่ปัจจุบันนี้สวยงามมาก เป็นพระที่ พูดกันง่ายๆคำว่าตกเกรด นะครับก็คือคุณภาพ ไม่ค่อยจะเต็มร้อย ถูกคัดทิ้ง ถูกแต่งนะครับ โดยการ แทงตะไบแต่งใบหูแต่งร่องจีวร เป็นการที่ว่า เสริมความงาม แต่ก็หย่อนนะครับหย่อนหย่อนความสวย ซึ่งมี ตำหนิ เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วองค์นี้ก็เป็น รูปหล่อองค์หนึ่ง นะครับ ที่หลวงพ่อได้นำติดย่ามไป โดยช่าง ใช้ตะไบ แต่งที่ใบหู ทั้งสองข้างนะครับ แต่ถ้าไม่แต่งก็จะมีความสวยงามมากขึ้นกว่านี้นะครับ แต่เป็นชิ้นงานที่ ได้มาแบบนี้ อันนี้ก็คือพิมพ์นิยมพิมพ์หนึ่ง ที่มีความสวยงาม และบ่งบอก อายุ ก็คือคราบนะครับสนิม ที่ ติดมากับองค์พระในซอก ต่างๆ วรรณะ เนื้อทองเหลือง อมเขียว สนิม น้ำตาล และผมเคย บอกเคยเน้นเป็นนักเป็นหนา เกี่ยวกับ การดูนะครับ และการพิจารณา องค์พระหล่อโบราณ จะต้องมี เส้น ที่คอลักษณะแบบนี้ เห็นได้ชัดนะครับ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะ กรรมวิธี ที่ ผมเคยได้ ออกคลิปก่อนๆให้ดู ให้ชม และแล้วร่องรอย เช่นนี้ปัจจุบัน หายากมาก คนที่ติดตาม เคยบอก เคยเล่าให้ฟังว่า ตอนนี้หาไม่ได้แล้วครับ ไม่เจอแล้วครับ เพราะเกร็ดความรู้ตรงนี้ ผมเองไม่เคยที่จะปิดบัง เพราะว่าเราจะได้สืบสาน ตำนาน พระหล่อโบราณ ให้ได้มาตรฐาน อันนี้คือหลุมตามด นะพระหล่อโบราณจะต้องมี นะ นี่ครับหลุมตามด และ ร่องรอยในซอกจะมีรอยยับรอยย่น ซึ่งไม่เรียบตึงซะทีเดียว แต่อย่าเข้าใจผิดว่าจะต้องเป็นวรรณะเหลืองเขียวอย่างเดียวนะครับ สีอื่นก็มี อันนี้คราบ ความเก่า อายุกายภาพ ซึ่งสนิมโทนสีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลแก่ บ่งบอกอายุได้ ทันหรือไม่ทันก็พิจารณากันเอาเอง ค่อยๆชมนะ ค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้ ว่าสีสนิม ระดับนี้จะต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่สำหรับผู้ที่สนใจและศึกษาจริงๆคงเข้าใจ นะครับ เพราะว่าออกสู่ มือชาวบ้าน จริงๆแล้ว ทางช่าง เขาจะขัด ขึ้นเงา เป็นสีเดียวกัน ซึ่งคราบต่างๆที่เป็นน้ำตาลอ่อนน้ำตาลแก่ที่เห็น ในลักษณะแบบนี้ ก็บ่งบอกถึงอายุ ว่าสนิมสีแบบนี้ น้ำตาลอ่อน เหลืองอ่อนเหลืองซีดน้ำตาลอ่อนน้ำตาลแก่จนกระทั่งดำ บ่งบอกเวลาเรา ว่าทั้งหมด กี่ปี เน้นมากๆเลยนะครับคือเส้นคอนะครับเส้นคอเส้นคอ ดวงตาความคมชัด อของใบหน้า เป็นเคล็ดลับจริงๆนะครับ คือริมฝีปาก ริมฝีปาก ดวงตาคมชัดมาก ส่วนจีวรก็จะเลือนเพราะว่าเป็นการกรอก ขี้ผึ้ง ที่จะทำหุ่นเทียนเป็นครั้งที่สอง จะทำให้ความคมชัด ลดลงไป แต่ขี้ผึ้งที่ใช้กดใบหน้าครั้งแรก ที่เพิ่มความคมชัด ทุกองค์จะเป็นเช่นนี้ แต่ปัจจุบัน เป็นวัตถุโบราณที่หายากมากๆ ไม่ได้หาง่ายๆนะครับ และสุดท้ายนี้สำหรับผู้ที่ ยังศึกษาอยู่สะสมอยู่ค้นหาอยู่ เอาตำรับตำรา ตรงนี้ไปใช้ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย และสุดท้ายนะครับสุดท้าย ขอกล่าวคำว่า
ปิดได้นะหลวงตา
สวัสดีทุกๆท่านด้วยรักและเคารพครับ สวัสดีครับ